ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้หนึ่งในสามหุ้นมี Advance ด้วย ถามถึงความเชื่อมโยงเลยหรือกัน
<laughs>
เราไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการประมูลคลื่น
ครับ
มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เพราะตอนนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
Advance ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะได้ประโยชน์รอบนี้ไหมคะ
ครับผมอ่ะนะครับไหนๆคุณจอยก็ถามแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังเลยในส่วนของกลุ่ม ไอซี
อืม
ที นะ
ค่ะ
นะครับ ขอสไลด์ตัวนี้ อันนี้สไลด์ขึ้นเนาะ
คือละค่ะ
นะครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีการสรุปข้อมูลออกมาชัดๆอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือวันประมูลคลื่นเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ รายละเอียดของการประมูลเนี่ยจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันศุกร์นี้แล้วนะ นะฮะวันศุกร์นี้ละนะครับ ในรายละเอียดของเรื่องของการประมูลนะครับ ที่แน่ๆนะครับ การประมูลคลื่นรอบนี้เนี่ยครับ เดิมทีเนี่ยจากการทำประชาพิจารณ์รอบแรกเนี่ยนะครับ จะเปิดประมูลทั้งหมดในหกย่านความถี่ นะครับ แต่พอประจานทำประชาพิจารณ์รอบที่สองเนี่ยนะครับ เปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนรอบที่สองเนี่ย การประมูลเหลือแค่สี่ย่านความถี่ครับ
อืม
นะ สี่ย่านความถี่นะครับ สองย่านที่ไม่ได้ประมูลรอบนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สามพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ น่าจะเอาไปประมูลครั้งถัดไปก็คือเดือนตุลาคม นะ ก็ครึ่งปีหลังเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ราคาของการประมูลนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากประชาพิจารณ์รอบที่หนึ่งนะ คือราคาเนี่ยมันมีการปรับขึ้นนะ ราคาตั้งต้นในการประมูลนะครับ ปรับขึ้นจากเดิมเนี่ย สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสิบเจ็ดถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้นะครับ มันจะเป็นสารตั้งต้นที่ไปใช้ตอบคำถามคุณจอยเมื่อกี้ว่า Advance กับ True เนี่ยจะได้ประโยชน์หรือไม่นะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูนะครับ คนที่โดนปรับขึ้นมากที่สุดนะ ก็คือคลื่น สองพันสามร้อย เนี่ยนะครับ ราคาตั้งต้นเนี่ยขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จัดเต็มอืม
นะฮะ สองพันหนึ่ง ขึ้น สามสิบสาม ส่วนคลื่นอื่นๆเนี่ยขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้มาดูนะครับว่าในแต่ละคลื่นเนี่ยใครครอบครองอยู่นะครับ
อืม
อ่า สองพันหนึ่ง นะครับ มี Advance อยู่นะครับ เปิดประมูลแน่นอนนะครับ ปีนี้นะครับ True นะครับ มี แปดร้อยห้าสิบ นะครับ กับ สองพันสามร้อย
อืม
นะครับ แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันสามร้อย เนี่ยครอบครองอยู่นะครับ ทีนี้หลักการคิดนะครับ อันนี้ตัวเลขนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวเลขเดิมอยู่นะครับ ราคาตั้งต้นตัวนี้เป็นตัวเลขเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะกาทิ้งออกไปนะครับ ตัวนี้ก็กาทิ้งออกไปนะครับ ตัวนี้ก็กาทิ้งออกไปนะครับ พอดีผมอัปเดต present เนี่ยไม่ทันนะครับแต่ก็สามารถอธิบายได้นะครับ
อ่าค่ะ
เดิมทีเนี่ยนะครับ คลื่น สองพันหนึ่ง เนี่ยนะครับ Advance เนี่ยไปเช่า เอ็น ที อยู่เนี่ย จ่ายค่าเช่าปีหนึ่งเนี่ย สามพันเก้าร้อย นะ
อืม
อืม
สามพันเก้าร้อย ล้านต่อปีนะครับ แล้วก็ True เนี่ยเช่าอยู่เนี่ยจ่ายค่าเช่าอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ล้านต่อปี นะฮะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ อันนี้คือของจริงเลยนะครับทีเนี้ย
อืม
พอประมูลขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ ราคาตั้งต้นมันเพิ่มขึ้นเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีผลกระทบให้สมการนี้เปลี่ยนแปลงไป จนทำให้การประมูลคลื่นรอบนี้ Advance กับ True ไม่ได้ประโยชน์เลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะ
อืม
อืม
ไม่นะครับเอานะครับรอบนี้นะครับราคาที่ประมูลกันเนี่ยตรงนี้จะเปลี่ยนจาก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับไอ้ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะ
หมื่นสาม
โอ้โห
เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับนะครับเปลี่ยนจาก ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ
อืม
ท่านลองเอา หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทหารสิบห้าเนี่ยตรงนี้มันจะเปลี่ยนจากสามร้อยเก้าสิบสี่เป็นเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยล้าน
อ่าฮะ
ค่าเสื่อมต่อปีนะ หนึ่งหมื่นสามพัน
ค่ะ
หารสิบห้านะ
อืมอืม
ตกปีหนึ่งเนี่ยเก้าร้อยแต่เดิมเนี่ยท่านจ่ายอยู่ สามพันเก้าร้อย
อืม
สรุปแล้วมันบวกหรือลบฮะมันยังบวกอยู่นะครับ
อืม
จากเดิมนะเช่าเขาเนี่ยจ่าย สามพันเก้าร้อย ล้านต่อปีเป็นค่าเช่าแต่ถ้าประมูลได้เนี่ยนะครับที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเนี่ยคิดเป็นค่าเสื่อมราคาที่ต้องจ่ายต่อปีแค่เก้าร้อยล้านบาทเท่านั้นเองฮะนั่นหมายความว่าคุณจอยคุณแนนหรือว่าแอดวานซ์เนี่ยประหยัดไปได้เนี่ยเท่าไหร่ฮะ
อืม
สามพัน ล้านครับ
เยอะอยู่นะ
อืม
สามพัน ล้านนะประหยัดได้นะ สามพัน ล้านตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น สามพัน ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
นั่นหมายความว่ามันยังเพิ่มกำไรให้กับ Advance ได้เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่เราคิดว่ามันจะเพิ่มได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็กลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์
อืมกับ
คือแทนที่กำไรมันจะได้เยอะๆมันก็ลดลงมา
แต่ก็ยังได้ได้กำไรอยู่
ลดลง แต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับเช่นเดียวกัน
อืม
True True นะครับเดิมที่จ่ายอยู่ สี่พันหกร้อย
อือหือ
รอบนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ่าเพราะโดน
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหารสิบห้าก็ตกปีละพันเอง
สองพันสามเต็มๆอืม
ก็ประหยัดได้อีกตั้ง สามสี่ พันนะครับอันนี้ยังไม่รวมแปดร้อยห้าสิบนะแปดร้อยห้าสิบเนี่ยซึ่ง True เนี่ยมีอยู่แล้วแล้ว True บอกว่าจะไม่เอา เพราะนั้น True จ่ายปีหนึ่งปีละพันน่ะ
อืม
ก็เซฟได้เลยอีก หนึ่งพันล้านนะครับสรุปแล้วครับ
อืม
ถึงแม้ว่าราคาตั้งต้นจะเปลี่ยนไปจากเดิม ยังไงยังไงเนี่ยนะครับผู้ประกอบการทั้ง Advance และก็ True ก็ยังได้ Benefit ยัง save cost ได้เหมือนเดิมครับ
โอ้เนี่ยวันนี้เป็นมุมที่หลายคนไม่ได้เข้าใจนะเพราะว่าพอไปมองราคาตั้งต้นแล้วเนี่ยตกใจกันนะว่ามันขึ้นมาขนาดนี้
ใช่
ถูกนะฮะถ้าเราลงรายละเอียดอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพชัดทีนี้ทีนี้สมมุติว่าสองคนเนี้ยเขาเขาอยากโอ้โหอยากจะบี้กันให้ตายไปเลยเนี่ยนะครับ
อืม
บนราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยนักวิเคราะห์ของเราไปประเมินออกมาว่ามันจะต้องแข่งกันไปถึงขนาดไหนมันถึงจะไม่มีกำไรมันถึงจะไม่มีไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนขวามือที่เราบอกเนี่ยนะครับ
อืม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 
Advance เนี่ยนะครับจะต้องใส่เงินเข้าไปจาก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กลายเป็น หกหมื่น ถึงจะไม่มีกำไร
ซึ่งดูเป็นไปได้ยากมาก
ก็คือ เพิ่มขึ้นอีกสี่เท่านะครับ
อืม
แล้ว True เนี่ยจะต้องจ่ายจาก หมื่นห้าพัน เป็น เก้าหมื่น ล้านนะครับ
อืมอืม
ถึงจะไม่มีกำไรก็คือเพิ่มขึ้นอีกหกเท่า
อืม
ซึ่งถ้าเราไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ย Advance เนี่ยถือด้วยกัฟ True เนี่ยถือด้วย Telenor กัฟอยากได้อะไรจาก Advance
อืม
อยากได้เงินปันผลถูกไหมครับเพราะเพราะว่ากัฟไม่มีอะไรที่ต้องการไปลงทุนเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเขาอยากได้เงินปันผลจาก Advance ถ้าเขาปล่อยให้
อืม
Advance มาใส่ราคาแบบสูงลิ่วสู้กันกับ True อุตลุดเนี่ยคิดว่า Advance จะทำไหมกัฟอยากได้อย่างนั้นหรอไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันจะจบกันที่ราคาตั้งต้นหรืออย่างมากก็เคาะให้กับกสทช.พอเป็นพิธี
อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่นั้นเอง
อ่าเข้าใจ
นะครับ เพื่อไม่ให้ประชาชนไปด่าเขานั่นนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้มองยังไงยังไง Advance กับ True ก็ได้ประโยชน์ครับ
อืม
อืม โอเค เห็นภาพค่ะ ขอบคุณมากๆพี่อาทิตย์ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกที่ฟังข่าวมาก็ตกใจมากว่า เอ้ย มันขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันจะได้อะไร อ๋อแต่พอไปดูใน
ครับ
detail จริงๆ มันยังมี room ที่สามารถที่จะได้กำไรอยู่แค่มันอาจจะมีลดลงบ้างเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่อาทิตย์มากนะคะ เวลาน้อยมาก ขอบคุณทุกครั้งเลยที่พี่อาทิตย์แบบทำการบ้านให้พวกเราอย่างแบบดีสุดๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ